สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะการลุกง,งานนี้หน่อยค่ะเอาไปทุกปีค่ะโอ้หการร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเราที่แบบได้ร่วมง,งานกับทางเอลนะครับปีที่แล้วแบบเราได้ดูด้วยใช่บอกอเลยว่าแบบโชว์ดีทุกโชว์ปีนี้ก็อย่างอย่างที่บอกว่าปีนี้ก็เป็นอีกสถานที่ที่แบบนา่าสนใจมากๆแล้วก็ติดแม่น้ำอะไรแบบนี้ก็คาดหวังคาดหวังคาดหวังว่าจะชมหรือว่าจะดูคาดหวังว่าจะโชว์ลอองดูอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็อาจจะมีใช่ไหมอาจจะมีหรือเปล่าแต่ว่าใดๆก็ขอบคุณทางแอลวยครับทางแบบคุณอาลีแล้วก็ทุกฝ่ายเลยที่ให้น้ำเกล่งน้ำปิงมาร่วงงานเป็นครั้งแค่สองนะครับก็ หวังว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่แอลสามารถผลักดันแฟชั่นให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยได<ช>้แบบว่าอย่างรูปประถมน้องเพราะว่าเราก็ภูมิใจในแบบว่าไทยไซเนอร์ใช่แบรนด์อยู่แล้วแล้วการที่ผลักดันให้งานนี้เป็นงานแฟชั่นที่เป็นอีกไอคอนหนึ่งที่แบบจะทัดเทียมกับงานอื่นในในโลก<ช><ช>คือเป็นอะไรที่เพราะเราพร้อมสนับสนุสนเต็มที่แล้วใ,ใช่อย่างที่รู้กันว่าแบบแฟชั่นไทยอ่ะก็ไม่ไม่แพ้แบบชาติอื่นเลยครับอย่างอย่างดีไซเนอร์ไทยแต่และท่านเราดูตามชุดได้ว่าแบบ มันมันมันดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้บบมาดูแล้วก็มาสัมผัสกันครับผมเวอันแบบไหนที่เก่งนะบิงชื่นอชอบ่อปกติแล้วเก่งชอบแบบลุคที่แบบมันมีความเรียบนะอย่างอย่างชุดวันนี้อะไรแบบนี้หรือว่าแบบจะเป็นแบบแจ็คเก็ตกับยีนอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่ามันสามารถแบบใส่ได้ทุกวันไม่ไม่มไมค่อยเบื่ออะไรอาจจะต้องกดเพราะช่วงนี้ร้อน วันนี้ก็เลยมาในลุปของความเรียบร้อยนิดนึงเรียบร้อยแต่ข้างในก็แบบก็ยังซ่อนแบบดีเทลไว้อยู่อันนี้มากกับผมเนี่ถ้าเขาไปคนเดียวได้ค่ะมันเป็นแฟชั่นแต่เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันแต่่าเอางานแฟชั่นก็เต็มที่แล้วน้ำปิง่าคะน้ำปิงชอบบบไหนน้ำปิงจริงๆริชอบหลายหลากหลายสไตล์มากเลยครับจริงๆชอบทั้ง เป็นแบรนด์ที่มีลูกเล่นมีแบบว่าสีสันอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวกแบบแบรนด์แบบยีนที่มาในเอาผิดทั้งลุกที่เป็นแบบเดนิมอะไรเงก็ชอบมือกันจริงๆแบบชอบมากวมาเสรร่คอีกแล้ววีาสุดใช่ไหมะใช่ฮะเห็นไปเท่าไหร่ล่ะฮะไม่หนึจุดึ่ใช่ไหมฮะเป็นตัวเลขที่แบบ ตกใจมากๆเลยขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งคนระับขอบคุณมากมากเลยก็โห oh. ดีใจจนขนลุกอะ่ะเราไม่น่าเชื่อว่ามันจะที่แรกเก่งเก่งรู้สึกว่ามันมันขึ้นมาแล้ว oh. อะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่ๆน่าจะแบบน่าจะเทเบิลแล้วหมายถึงว่าเริ่มแบบเริ่มติดเริ่มดูกันแล้วอะไรเนี้ยแต่พอมันนิวไฮอยู่ครั้งเนี้ยแปลว่ากระแสมันได้รับการบอกตอบ oh. มัน oh. มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย oh. ที่ใช่มันชื่นใจที่ คนทํางาน<ม>อย่างพวกเราอะ่ะรวมถึงทีมงานดูบันทีทีมงานเกีลาทุกคนแบบตั้งใจกาทำผลงานนี้มากๆแล้วมันมันได้รับการบอกต่อใช่ก็จริงๆตอนแรกเราก็มีหลายความเห็น,หนที่บอกว่า,วาเกีฬาเป็นแค่ซีรีส์กระแสเดี๋ยวก็คงแบบซาบบลงเลยนะแต่ว่าด้วยตัวเลขแบบนี้มันก็ค่อนข้างทําให้เรามั่นใจว่ามันเป็นมันมันเป็นกระแสด้วยตัวเนื้องานมันที่มันที่มันดีที่มันน่าสนใจแล้วก็มันตอบโจทย์ ครับคนไทยของเราเราก็เป็นแฟนอินเตอร์ด้วยเลยครับล้าก็ดีใจที่ทุกคนเข้าใจในในซีรีส์แบบนี้เพราะว่ามันเป็นความกังวลตั้งแต่แรกเนาะเพราะด<ช>้วยความเนื้อหามันความสัมพันธ์หรือก็ตามมันขึ้นขึ้น,นลงลงมากอย่างท<ช>ี<ช>่าสุดเ<ช><ช>นี่ไม่รู้ว่าคนดูเยอะเพราะว่าคนมาดูพ่อครูหรือเปล่าเพราะพ่อครูเขาก็จะพูดอะไรรุนแรงคนก็แค่นีสะดุ้งอันนี้เหมือนตั้งธงมาแล้วตั้งแต่บ้านอะว่าจะมาว่าจะมาจุดเดนเนี้ย ไม่มีใครถามด้วยไม่มีใครถามด้วยก็เมื่อวานคุณได้ออกโรงไปแรืว่าสัมภาษณ์กับพี่พีแล้วไงวันนี้น้องเข็มยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงความรู้สึกเลยโอกาสห้ี่ตอนเราก็มีความกดดันอยู่เือวมาเอะคนจะเข้าใจเยอะเรื่องเราหรือเปล่าใช่ค่ะเพื่อความในตลาดไม่ได้มีซีรีส์ที่เป็นแนวนี้อะเนาะส่วนมากก็จะเป็นความเข้าใจง่ายซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากในไทยก็จะเป็นซีรีส์แนวแบบ ดูแล้วเก็ตเลยแบบว่าไม่ได้มีความแบบใส่พวกของ c u เจอร์ลงไปเยอะเป็นเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าแต่พอของเรามันมีทั้ง c u เจอร์ทั้งความสัมพันธ์ทั้งแบบ soft power โอ้โหมันมีหลากหลายองค์ประกอบมากเราเลยแอบมูนเกาคุณจะเข้าใจไหมแล้วการเล่าเรื่องที่มันไม่ได้เล่าลายเดียวหมายถึงว่าเกิดเหตุแล้วดำเนินไปต่อแต่คุณเล่าปัจจุบันกลับมากลับมาอดีตอดีเดี๋ยวมีไปอนาคตแล้วเดี๋ยวฝันอะไรกกลับมาอะไรไปไหนกะกลับมาปัจจุบันมันก็เลยจะแบบ เอ๊ะคนไทยจะเข้าใจได้าใจหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะไปไปดูร่วมกันกับผมแทนนี่ใช่ EP7 ฮะบัดหมดเร็วมากเลยนะคะขอบคุณพี่ทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณที่ที่เข้ามาซัพพอร์ตพวกเราแล้วก็ EP7 เป็น EP ที่น่าดูพร้อมกันมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ยังยังไม่ได้ดูแต่เท่าที่แบบออกมาเพราะว่าแบบแบบนี้บอกเลยว่า แน่แน่แน่ดูไหมเราสองคนยังไม่ดูเนาะยังไม่ได้ดูเห็ดูพร้อมกันมัาดูพร้อมกันเราไม่ D S อ0ศรีบดีพิเศษที่ต้อเตรียมยังไงจีนบอจินมอเอออันนี้หนูก็ไม่รู้ดีเทลแต่ที่แน่เลยคือมีน่าจะมีงานวัดชัวๆตามปีแล้วก็ใครที่ชอบเต้นชอบอะไรบ้างจะใส่ชุดที่มันเหมาะกับการแบบยกตัวขยับตัวได้อะไรเงี้ยก็เตรียมมาเล้นเราคุณพี่เขาไปใสเป็น เกี่ยวกับลีเตอร์หนึ่งเรวมีแบบอินสไปให้ชดให่แฟนๆเราแมว่าอุ้ยทุคนแต่งตัวมาดีไเราจะมีบางคบนแต่งตัวทีมครั้งนี้อาจจะเป็นทีมที่แบบม่วนจอยหน่อยอ่าอาจจะม่วนจอยอันนี้สปอยล์เลยไหมม่วนจอยหน่อยมันก็ม่วนอยู่แล้วทุกทีแต่ว่าเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแฟนๆจะแต่งตัวแบบไหนเพราะว่า เขาเคยแต่งมาแล้วใน EP Premiere ใช่ไหมครับ EP 0แต่ว่าเราอยากเห็นว่า EP 7เนี่ยจะมีการพัฒนาองค์ประกอบหรือความพีกเนี่ยขึ้นไปอีกแค่ไหนแล้วพองานมันจัดในที่ที่มันเย็นเนี่ยก็จัดเต็มได้เลยแค่ไม่บางคนข้างหลังอย่าบดบังทักษิณภาพกันแค่ไหนพอได้เลยก็ให้อยู่ในความเป็นเขาเรียกว่าความเหมาะสมของกาลเทศะ แต่ว่าก็ขอให้ครีเอทีฟด้วยกครกับธรรมดีมีหัวมินนึงครูใจร้ายกับเขามากเลยนะคะครูกลรักเหรอฮะตอนนี้แล้วแหละที่เราจะได้ระบายความในใจจริงๆมันมันเป็นคาแรคเตอร์ของครูลึกๆเขาก็เขาก็มีความห่วงใยแหละออเป็นคนแบบฝากร้ายแต่ใจดีครับผม คือคน,คน้ำมิงคง,ง,งพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างเต็มทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ไม่ได้มีแค่น้ำปิงแต่ว่าพี่ๆชาวนเหนก็พูดแทนไปหมดแล้วเราก็เห็นใจเขามากๆว่าแบบเฮ้ยแบบอยาว่าพี่คุณเลยแต่คนโกรธเหรอคนโปดเลยคนนี้ตอนนี้คุณแบบว่าลานจอดเต็มไปหมดแล้วตอนนี้เขาถูกเชิญชวนให้เขาร่วมกับสังคมพี่เอกโบไปที่เรียบรนอยแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพลันด้วยนะครับขอบคุณครับ าคนดูในไทยเหรอถ้าคนดูในต่างประเทศด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเกีฬาของเราจะเป็นเหมือนตัวแทนฝีไทยในสายตาคนต่างชาติยังไงบ้างโอ้โหอันนี้เป็นเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยฮะเพราะว่าล่าสุดเห็นพี่ๆชาวต่างชาติเริ่มออกมาทำคอนเทนต์กันที่เป็นรูปแบบรูปพ่อครูอะไรแบบนี้แล้วเป็นรูปแบบนั่งนั่งอยู่กลางนิวยอหรือแบบยกมือไหว้อะไรแบบนี้เราทุกคนคือทำถึงมากแล้วแบบ ทุกคนแบบเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอ่ะแบบการไหว้กันแบบการนั่งกันแบบคือทุกองประกอบมันมันมันถูกนําเสนอโดยแบบคนต่างชาติอะไรก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ที่อย่างน้อยแบบเขาได้รู้จักแบบประเทศไทยได้รู้จักสินจิลาอะไรใช่ไหมะองาหฝากกันที่ฝากแฟนก็ฝากนะครับในอีพีที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับเทฟนที่ ไปแตะถึงสอง้านนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆมันเกินความคาดหมายไปเรื่อยๆแล้วก็ยอดยอดวิวยอดดูที่มันนิวไฮขึ้นไปอีกเนี่ยพวกเราขอบคุณแฟนๆคนเลยนะคะรวมถึงพี่ๆสื่อทุกสื่อที่คอยช่วยเราเลี้ยงกระแสคอยช่วยอกต่อพวกเราตลอดนะครับขอบคุณมากจริงๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งความสำเร็จแล้วก็ฝาก E ี7ีด้วยนะคบที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หลายเรื่องเลยนะครับก็อยากให้รอดูวมถึงทีพี่จะต่อไปจนถึงที้พี่สินะครับก็น่าจะมีอะไรให้ติดตามเยอะแล้วก็เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันซีรีส์เข่งจราองรอดไปสู่ระดับโลกกันนะครับสวัสดีคร,รับขอบคุณครับร